เทคนิคในการลดน้ำตาลข้อแรก พี่ต้องเข้าใจเรื่องสารอาหาร เพราะถ้าเกิดพี่มีเบาหวานขึ้นตา พี่ไม่เข้าใจสารอาหารคือจบ อ่ะดูนะคะพี่ ก่อนที่จะไปฟังกด save แล้วก็กดแชร์นะคะทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลย ใครที่เผชิญอยู่กับภาวะน้ำตาลสูง จัดไป พี่กินข้าวแบบนี้ ผักต้องสองส่วน
จ้ะ
ต้องกินให้ได้ นึ่งผักตำน้ำพริกใดๆก็ได้
จ้ะ
โปรตีนประกอบไปด้วยไข่ไก่ปลาหมู แต่บ้านเราไม่ค่อยกินโปรตีน
อืม
เพราะอะไรไม่อยากกิน
อืม
กินแต่ข้าว
อืม
ข้าวหนูขอร้องให้พี่กินข้าวกล้อง
อืม
เพราะน้ำตาลพี่เยอะมาก เลือดออกในตาเต็มเลย
อืม
นะคะ อันนี้คือตาพี่นะ
จ้ะ
เลือดออกในตาเต็มเลย เห็นไหมเลือดออกในตาเต็มเลย ดังนั้นจะทำยังไงให้ลด เราต้องลดที่ต้นเหตุมันคือการกิน โอเคไหม อันนี้ที่ให้เห็นภาพชัด พี่ผัดผักก็ได้
จ้ะ
ผัดผักก็ผัดน้ำก็ได้เด้อ โปรตีนก็เป็นไก่
จ้ะ
เป็นไข่ เป็นปลา เป็นหมู ข้าวก็แบบนี้ เอาแบบ
จ้ะ
ง่ายๆเลยค่ะ พยายามจัดจานแบบนี้ มันจะทำให้พี่นี่แหละ ทำให้
อืม
ตัวพี่อิ่มนานขึ้น ข้อแรกนะคะ ข้อสองให้พี่กินเช้า กินเที่ยง
อืม
แล้วก็กินเย็น
จ้ะ
ความหมายคือไม่กินจุกจิก กินเป็นมื้อๆ ถ้าเกิดกินเป็นมื้อๆ แปลว่ากินเช้า กินเที่ยง แล้วก็กินเย็นเนี่ย มันจะทำให้น้ำตาลพี่ไม่พุ่ง ถ้าเกิดพี่กินสารอาหารได้อย่างที่หนูบอก มันจะทำให้พี่อิ่มนะคะ ข้อแรกกินสารอาหารให้เข้าใจเรื่องสารอาหาร ข้อสองคือเรื่องการกินเป็นมื้อๆ ข้อสามหนูแนะนำให้พี่กินน้ำนะคะ ของหนูอ่ะกินน้ำเนี่ยสองขวดต่อวัน เขาเรียกว่าสองลิตร
ขวดใหญ่นี่ติ
ใช่ ของหนูนะ
อ่า
ของหนู อันนี้คือหนูกินน้ำชา
อ่า
มันคนละอันกันเนาะ
อ่า
สอง
โอเค
คือข้อต่อมา เราต้องเข้าใจว่าการที่เราหยิบใส่ปาก เราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เรากินมันคืออะไร
อืม
ผลไม้สำคัญมาก คนเมื่อกี้บอกว่าไม่กินข้าวแต่กินผลไม้ น้ำตาลก็ขึ้นเหมือนกัน
อืม ตอนนี้ผลไม้บ่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกิน โอเคตัดไป
กินอยู่กล้วยน้ำว้านานๆลูกหนึ่ง
อ่ะไม่เป็นไร
อืม
ฝรั่งจิ้มน้ำพริก อันนี้ก็ก็ตัวดี
อืม
จิ้มน้ำจิ้ม
จ้ะ
ตัวเนี้ยก็ตัดออก
อืม
เครื่องดื่มชูกำลังพี่กินไหม
บ่
กาแฟทีอินวันกินไหม
กาแฟก็กินกาแฟดำ
เก่งมาก ถูกต้อง หนูว่าพี่
กินกาแฟดำ อืม
แค่ปรับอยู่แค่สองข้อเรื่องอาหาร
แม่น
กับเรื่องการกินเป็นมื้อๆน่าจะได้แค่สองข้อ
การกิน จ้ะ
อย่างอื่นการนอนพี่ดี
อืม จ้ะ
การกินน้ำพี่ก็กินได้
จ้ะ
ความเครียดพี่โอเคอยู่เนาะ พี่บริหารจัดการความเครียดได้ คือแต่ละคนน่ะ ถามว่า
อืม
ทำไมนางกอกับนางขอเดินมาเหมือนกัน น้ำตาลต่างกัน ก็เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม จ้ะ
คนก่อนหน้าพี่อ่ะเขามีปัญหาว่าน้ำตาลเขาไม่ลดเพราะอะไร
อืม
กินผลไม้ตลอด อย่างของพี่หรือว่าพี่คงกินแต่ขนมข้าว
อืม แม่น
สังสรรค์กับเพื่อน
ขนมก็บ่ค่อยกิน
สังสรรค์กับเพื่อน เพื่อนพากิน
ใช่ มื้อสวยมาก็ตำส้มแน่ทำขนมหวานกินกันแน่อะไรไปงั้นเด็กแต่ก็บ่ค่อยกินน้ำข้าวหรอก
โอ้โหชุมนุม บอกเพื่อนบอกเบาๆก่อน
อืม
เพราะตอนนี้ตาฉันมีแบบนี้เนาะ
จ้ะ อืม ส่วนมากก็ตำส้ม
ถ้าถ้ายังไงพี่ต้องตั้งเป้าเดี๋ยวหนูนัดพี่มาใหม่
อืม
แล้วก็มาเติมความรู้กันใหม่
จ้ะ จ้ะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หนูมองว่า
อืม
ถ้าหนูไม่พูดความจริงกับพี่วันเนี้ย พี่
พูดความจริงนะ
พี่เข้าใจเนาะ มันไม่มีเวลาพอละเราเราเป็นเยอะแล้ว
จ้ะ อ่า
โอเคไหมนะคะ
ค่ะ
เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดแชร์ค่ะ